สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับเราก็มาชมกันเลยเนาะชมกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานนี้ หอหีบนะครับหอหีบนะ ออก76กับ29นะครับ ถ้าเกิดคู่วินมาอยู่ ก็คือเอาหลักหน่วยมาวินกันนั่นแหละ เอาหลักหน่วยมาวินกันก็โอเคมานะชุดวินนะ วิธีหาชุดวินก็เอาหลักหน่วยมาจับคู่กันนะครับ ประมาณนี้นะครับ76กับ29เป็นนั้นว่าหอหีบนะเมื่อวานนี้หอหีบยอยักษ์สระอุ ไม่ใช่สิหอหีบลอลิงสระอุดอเด็กหลุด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 นะครับ หลุดเลยอ้าว ใครกดคำว่าสู้เป็นมั่งกดสอเสือสระอูไม่ถูสู้สู้นะครับ อ๋อเราก็มาชมกันเลยนะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะครับครับ เด่นวันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันเลย เด่นนะครับ <coughs> เลขต่ำนะ1 2 3 1 2 3นะครับเน้นที่1กับ2นะครับ รอง3นะครับ1 2 3คู่กับ6 7 8 9 0 6 7 8 9 0นะครับไปไม่ถึง0เราเอาแค่4ตัวก็พอนะครับ ตามนี้นะครับเราก็มาชมกันเลยค่ะนี่1อะไรคะนี่1 6 2 6นะครับ1 7 27นะครับ18 28นะครับ19 29นะครับ เอาแค่นี้พอเนาะนะใครจะเอา10ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับวินก็จะเป็นที่3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 8นะครับจับคู่กันไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ1 2 3นะครับ เน้นที่1กับ2นะครับลอง3นะครับประมาณนี้1 2 3จับคู่กับ6 7 8 9 0นะครับ ขอเน้นที่7 8 9 0นะส่วน6 7 8 9 0นะครับ9นะใครชอบ0ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนตัววินก็ตามนี้2 3 4 5 6 7 8นะครับ เราเอาหน่อย ถ้ามันเป็นยังไงเราเอา แปลก โปรแกรม ไม่เคยเป็นอย่างนี้สักที เน้นที่1นะครับกับ2นะครับ ตัวรองก็คือ3นะ3นะครับตัวรองนะ ตัวรองทำไมมันเยอะจังใช่ไหม <laughs> ตัวรองเยอะก็ให้มันเยอะไป เราไม่เอาสักอย่าง เราเอาที่1กับ2ถึงแม้ว่ามันจะมา3เราก็ไม่ สถานเพราะเราเลือก1กับ2แล้ว หล่อเลือกได้ สวยเลือกไม่ได้ ตามนี้นะครับ รูดนะครับรูดกับวิ่งเท่านั้นนะครับรูดกับวิ่งนะครับ รูดกับวิ่งนะครับตามนี้นะ เอามาดูคู่เจาะคราวนี้ขอเน้นที่8กับ9นะครับเน้นที่8กับ9นะนี่นะครับ เด่นนะ8กับ9 1 8 2 8 1 9 2 9นะครับส่วนที่เหลือก็คือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่รูดกับวิ่งนะครับ รูดนะรูดนะครับ รูดกับวิ่งนะครับ ใครชอบอันไหนก็จัดไปใครชอบอันไหนก็จัดไปรูดแต่อาจารย์ขอ รูดดีกว่าครับปลอดภัยดีนะครับ1กับ2นะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดไปถ่ายภาพหน้าจอไปนะครับ ถ่ายภาพหน้าจอไป จดไปนะครับ ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับ สำหรับวันนี้ ก็มีตามนี้นะครับสวัสดีครับ